สวัสดีครับวันนี้ Drip indy สไตล์อินดี้อินดี้จะเสนอเมนูที่ชื่อว่า กาแฟมะพร้าวหรือ Cocoa Coffee จัดเลยครับ อืม มามามาก็มาพอใกล้ๆนี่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 มันโบ๊ะนี่เออ นี่ มาแล้วครับโชว์ แข็งน่าดู แข็งน่าดู สดๆครับ อ่าโอ้โห ช้ำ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 เออมานี่ นี่พอเนื้อขนาดนี้เลยครับบางๆกำลังดีเลยอืมอืม เหมาะ แค่ไหนเนี่ย นี่เนาะ นี่เนาะ นะ หนึ่งสอง อ่า เนื้ออร่อยมากเลยอ่ะ เนื้อมันกำลังดีมากเลย และแล้ว เราก็ได้ น้ำมะพร้าวหนุ่มมานะครับอันนี้เป็นน้ำมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เราลองถอกจิ้มหน่อยนะ โอ้โห หอมหวานมาก หอมหวานมาก และเมนูวันนี้นะครับ drip แบบโมก้านะครับโมก้านะครับ moka pot นะครับแบบนี้นะครับ จัดไปครับ เมนูจาก Drip indy ที่ชื่อว่า Cocoa Coffee สูงมาครับกล้องครับ น้ำมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เราสามารถที่จะตั้ง ชื่อเป็นคาปูลาเต้อเมริกาโน่อย่างได้เลยเพราะว่าโอ้หก เพราะว่านี่เป็นขั้นตอนน้ำมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ขั้นตอนที่บะมีน้ำบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เลย นี่น้ำมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์ และ กาแฟคั่วกลางบดนะครับ ใส่นะครับช่างกล้องครับดูนะครับ กาแฟคั่วกลางบดนะครับ นี่นะครับ เมนูจาก Drip indy นะครับ กาแฟมะพร้าวครับ นี่นะครับอ่า tamper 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 โอเคสวยงามไหมครับ สวยงามไหม อ้าวซูมดีๆนะครับกล้องครับ ปึ๊บ ตั้งครับ เปิดแก๊สครับ จัดไป รอครับ ระหว่างรอ ก็ บทใหม่ นี่เป็นเมนูที่ชื่อว่า Cocoa Coffee นะครับ Cocoa Coffee เป็นขั้นตอนการ drip ที่บ่มี น้ำบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ในกระบวนการนี้เลยนะครับ แต่เป็นน้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ มะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมะพร้าวสดเลยนะครับไม่ใช่มะพร้าวเผานะครับมะพร้าวเผามันก็จะต้องอีกรสชาติหนึ่งนะครับเดี๋ยววันหลังจะทำให้ดูนะครับ ถ้าเป็นมะพร้าวเผานะครับ อ่า ไม่ต้องชั่งครับเพราะผมเซียนครับ เซียนแล้วเซียนแล้วไม่ต้องชั่ง นี่ กะจับกะจับคือที่จริงแล้ว ผมมีตังซื้อเครื่องชั่งแต่ผมเป็นคนกะจับ เข้าใจคำว่ากะจับก่อน ไม่ใช่กระจับนะโอเคครับรอดูนะครับ เดี๋ยวครับกล้องครับรอดูตอนมันปลดขึ้นปลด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 ครับ บอกเออถ่ายเออถ่าย
บอกบอกฮื้อไทยบอกฮื้อไทยกันได้เหรอ
เฝ้าอยู่เป็นน้ำหน้าเลย กล้องเยอะ เป็นไงบ้างครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับปุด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 ครับปุดปุดครับเรามาเสด็จเสหน้านะครับ เห็นไหมครับปุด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 แล้วครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่คือ coffee เออ Cocoa Coffee นะครับ อ่า Cocoa Coffee นะครับ ให้ดูครับให้ดูครับ ให้ดูนะครับ นี่ดำกิ๊กเลยนะครับ ดำกิ๊กเลย อ่า ผมจะเทใส่แก้วเลยนะครับ เทใส่แก้วเลยนะครับ แก้วนี่หกสิบมาขาย แป้ง ข้าวปลาว่าแกนซาบาทแล้ว กาแฟเห็นเหรอ กินกาแฟมาก่อนนะครับ กินกาแฟหอมมาก่อน แล้วก็กลิ่นหอมของน้ำมะพร้าว จะตุยก้นมา เหมือนน้ำมันมะพร้าวเลย โคโค่คอฟฟี่ เมนูจาก Drip Indy นะครับ อันนี้ drip แบบโมก้านะครับ ก็ดีไม่ต้องถอกลงไปเนี่ยเหมือนกันนะ มันเป็นกาแฟ ที่มาพร้อมความหวานหอมของน้ำมะพร้าวน้ำหอมอะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ย มัน แล้วก็กลิ่นมันกับกลิ่นกาแฟที่ป่นกับ ความหอมของน้ำมะพร้าวอ่ะ กลิ่นความหอมของกาแฟกับกลิ่นความหอมของน้ำมะพร้าวเผาเนี่ยเออมะพร้าวเผามะพร้าวหนุ่มเนี่ย มะพร้าวน้ำหอมเนี่ย มันได้ความละมุนออกไปทางหวานครับ ฝาดมาทีหลัง ขมแทบหาไม่เจอเลย ความขมของกาแฟแทบหาไม่เจอเลย ครับหวานหวานมาอันดับแรก หวานหอมนะครับหวานหอมนะครับ แล้วก็ฝาดติดลิ้นติดปาก สุดยอดครับมีที่ Drip Indy ครับ แก้วนี่หกสิบ มะพร้าวแปลง โอเคครับเดี๋ยวเมนูต่อไป ว่ากันใหม่จาก Drip Indy ครับ พอตที่สองครับ โคโค่คอฟฟี่นะครับจาก Drip Indy น้ำมะพร้าว หอมร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ไป โอเค เหลือนี่ไม่กิน อืม ปลาหอมอร่อยมาก นี่ครับ น้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ กระบวนการนี้นะครับบะหมี่น้ำบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ น้ำมะพร้าวใส่ไป ต่อไป กาแฟ คั่วกลางบดแล้ว ใส่ไป โอ้ มันโลไม่ปุ้นบุ๋มอย่างบอกอ่ะ โอ้ มันโลมาเพ่ไก่บอกเนี่ย โอเคนะครับ จากนั้นก็ ล็อกหมุน ปิด ตั้ง ครับ ไอ้เนี่ยเปลวไฟฮ้อนๆนะ โคโค่คอฟฟี่ จาก Drip Indy นะครับ กระบวนการนี้ น้ำมะพร้าวหอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับกาแฟบดนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับเจอกัน รอครับ กาแฟน้ำมะพร้าวครับ มันบอกบ่ถูกนะครับ ทั้งรสชาติและกลิ่นณตอนนี้ อืมอยากให้ท่าน ได้จิมและได้ดม แก้วนี้เหลือเกิน โอเคครับ เมนูต่อไป และเมนูต่อไป จาก Drip Indy ก็คือเมนู Milk Coffee นะครับ นม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนมโคแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่ไปครับ เข้ามาใกล้ๆ พอกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้น ตามด้วยกาแฟ กาแฟบดนะครับ เติมเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ปิด วาง เอา รอครับท่านผู้ชมกระบวนการต่อไปนี่ก็รอกระบวนการนี้นะครับบะหมี่น้ำบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขั้นตอนของการ drip เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งชื่อแบบสไตล์ Drip indy นะครับว่า Milk Coffee นะครับกาแฟ นม นม pure อ่ะ นม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ Coffee ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอเคครับรอผลลัพธ์ครับ วันนี้นม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโผล่มาแล้วนะครับ อือหือขาวนวลมาแล้วนะครับขาวนวลมาแล้วนะฮะ นี่เลย ขาวนวลมาเชียว อ่า ครีมม่านิดหน่อยเบาๆปิดหน่อยเดี๋ยวมันสะเด็น นี่ ฟองฟอดมันเลยนะครับ อืม จบข่าว นี่ สวยงาม เมนูนี้สวยงามมาก ดูน้ำมันครับ อือหือ อันนี้เป็นเมนูที่ละมุนมากเลยนะครับ อ่า ความหวานนี่นิดเดียวนิดมากๆเลยแทบจะบ่มีนะครับหวานจากนมนมสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ แต่ความกลมกล่อมนี่มัน มันละมุนมากอะ จะว่าคาปูกับบัจใจจะว่าลาเต้กับบัจใจ เพราะว่าจะเป็นคาปูลาเต้มันก็ยังมีส่วนผสมอย่างอื่นอยู่อย่างน้อยมันก็ต้องมีน้ำฮ้อนนะครับ แต่อันนี้เป็นนมร้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วดัน ดันกาแฟคั่วกาแฟบดขึ้นมานะครับ อ่า โอ้อยากให้ท่านเห็นมันมืดอ่ะ โอ้นวลนุ่งๆกะลมกะลอม
ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้
เหมาะขนาดครับ
ตัวตัวจุดๆประมาณ
เมนูนี้สุดยอดนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเพิ่มน้ำไม่ต้องเปิ่งน้ำตาลหรือว่าอีขั่วเลยเองสักอย่างเลยนะครับ มันกลมกล่อมมาก มันได้ความหอมมันจาก นม นมสดร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนตะกี้นะครับเมนูอ่า บะเป้า บะเป้าหนุ่ม นะครับ กับกาแฟ ตะกี้ก็ได้ความ หอมของกาแฟบวกความหอมของบะเป้าน้ำหอมนะครับ แล้วก็ ความหวานจากน้ำบะเป้าโอ้เหมาะ แต่อันนี้ได้ความนุ่มละมุนของของนม จาก Drip Indy อัปเดตเพลงใหม่รู้ข่าวก่อนใครกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับ